สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูผัดบร็อคโคลี่หมูนะคะ วิธีทำไม่ยุ่งยากนะคะ ไปลองทำกันเลยนะคะ อย่างแรกเราก็ตั้งไฟนะคะ ไฟปานกลางนะคะ ใส่น้ำมันลงไป หลังจากนั้นใส่กระเทียมสับนะคะ กระเทียมสับลงไปเล็กน้อยนะคะ เสร็จเราก็ผัดให้พอมีกลิ่นหอมนะคะ อย่าให้ถึงกับไหม้นะคะ เราต้องคอยสังเกตนะคะ คือ พอเราผัดไปสักระยะหนึ่งนะคะ แล้วก็เราจะตามต่อด้วยหมูนะคะ หมูชิ้นอันนี้นะคะ เราก็ใส่ลงไป ประมาณก็แล้วแต่ตามที่เราชอบนะคะ ใครจะใส่ไก่ใส่ อะไรที่เราชอบก็ได้นะคะ กุ้งก็ได้นะคะ อันนี้เราก็ผัดให้พอสุกนะคะ พอสุกเรียบร้อยแล้วก็ใส่บรอกโคลีที่เราลวกแล้วนะคะ ลวกพอสุกนะคะ ใส่ลงไปนะคะ เราก็ผัดนะคะ ผัดให้พอเข้ากันสักเล็กน้อย ตัวนี้นี่คือบรอกโคลีเราสุกแล้วนะคะ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องผัดนานนะคะ เท่าไหร่ตัวนี้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องใส่น้ำด้วยนะคะ ตรงนี้มันจะมีในส่วนของน้ำในตัวบรอกโคลี มาปรุงกันเลย มีน้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะตามด้วยน้ำมันหอยอีก2ช้อนโต๊ะนะคะ เครื่องปรุงไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ใช้เท่านี้เอง ก็สามารถทำทานเองที่บ้านได้แล้วนะคะ 2ช้อนโต๊ะนะคะ โอเค หลังจากนั้นเราก็ผัดต่อสักเล็กน้อยนะคะ อันนี้ถ้าใครชอบ ตรงนี้ก็เราก็ผัดพอเข้ากันนะคะ ถ้าชอบพอกรอบๆกรุบๆนะคะ ก็สามารถตักขึ้นได้เลย แต่นี้เราก็จะผัดให้นิ่มสักระยะหนึ่งนะคะ โอเคนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ